วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ครบวาระวันเกษียณจำเนียรการ ท่านตราบตำงานเดินนานหนัก ให้อาลัยใจหายเสียดายนัก เคยถามทักร่วมงานประสานใจ เหลือคุณงามความดีที่สร้างสม น่าชื่นชมคุณค่ายากหาได้ ด้วยหน้าที่เรารับผิดชอบมอบหมายไว้ ทุ่มเทให้ไม่มีนายสุดท้ายวัน จึงน้อมพรกลอนอำลานำมามอบ เพื่อขอขอบพระคุณบุญสร้างสรรค์ อาราธนาพระรัตนตรัยเทพไกรวัน ดลสุขสันต์วันณพลานามัย ประวัติส่วนตัว นางชวนคิดทิศกระโทก ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหก เป็นบุตรของคุณพ่อบุญช่วย คุณแม่ครวนเพชรหมื่นวัย สมรสกับนายสมพงษ์ทิศกระโทก มีบุตรหนึ่งคน ชื่อนางสาวอักษรศิลป์ทิศกระโทก ทำงานที่โรงพยาบาลสัตว์บุงตาหลัว อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ประวัติการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนสารพี ศักดิ์สารพี จังหวัดนครราชสีมา พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนสารพี ศักดิ์สารพี จังหวัดนครราชสีมา พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนโชคชัยสามัคคี จังหวัดนครราชสีมา พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ห้า วิทยาลัยเกษตรกรรมนครราชสีมา พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เอกเกษตรกรรม วิทยาลัยเกษตรกรรมนครราชสีมา ประวัติการรับราชการ วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูสอง ระดับสอง โรงเรียนบ้านใหญ่พิทยาคม จังหวัดนครราชสีมา พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนบ้านใหญ่พิทยาคม จังหวัดนครราชสีมา วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนหนองบุญนาคประสงค์วิทยา หรือโรงเรียนหนองบุญมากประสงค์วิทยาในปัจจุบัน วันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับการแต่งตั้งดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองบุญมากประสงค์วิทยา อำเภอหนองบุญมาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมาจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี สี่ เดือน สิบเจ็ด วัน
คือภาคภูมิใจที่ตัวเองนั้นได้ทำหน้าที่ของครูได้อย่างเต็มกำลังความสามารถของตัวเอง เราเราเชื่อว่าเราเนี่ยทำเต็มที่แล้วนะทั้งการดูแลเด็ก การเอาใจใส่ในการงานต่างๆที่ได้รับมอบหมายแล้วก็การตั้งใจที่จะสอนเด็กให้ดีทำทุกๆวันให้เป็นวันที่มีความสุขในการมาโรงเรียน เห็นเด็กๆก็ก็น่ารักนะคะถึงแม้บางทีเด็กก็จะดื้อเนาะเราก็เคยเจอแต่ว่าเด็กๆก็เมื่อเขาโตขึ้นความดื้อนั้นน่ะมันก็จะเป็นเป็นอะไรที่มันทำให้เขานึกได้ เด็กๆยังไม่ดื้อดื้อตลอดไปพอเขาโตขึ้นเขาก็เขาก็จะดีขึ้นเอง แล้วก็ภูมิใจที่เห็นลูกๆทุกคนน่ะเขาประสบความสำเร็จทั้งในชีวิตส่วนตัวและในการทำงานในการดำรงชีวิตอยู่ของเขาก็เห็นลูกศิษย์มากมายที่ได้ดีแล้วก็ได้มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขอันนี้คือความภูมิใจของเราในฐานะที่เราเป็นครูค่ะค่ะครูก็อยากจะฝากถึงนักเรียนทุกๆคนที่กำลังเรียนอยู่ในเวลานี้นะคะหน้าที่ของเราคือเรียนหนังสือให้ดีแล้วก็เป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะเพราะว่าไม่มีพ่อแม่หรือไม่มีครูคนไหนที่จะสอนหรือที่จะบอกให้เราทำในสิ่งที่ไม่ดีหรอกนะคะถึงแม้บางทีครูบางคนก็อาจจะดุดาอย่างตัวครูเนี่ยจะบ่นอยู่ตลอดเลยนะคะนักเรียนเห็นหน้าครูก็จะบ่นว่าครูบ่นบ่นครูบ่นอะไรนักหนานะคะแต่ทุกสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมาจากว่า เพราะว่าครูรักนักเรียนนั่นแหละแล้วก็ครูต้องทำหน้าที่ของครูให้ดีนะคะ เห็นนักเรียนไม่ดีครูต้องรีบบอกไม่ใช่เห็นปล่อยแล้วผ่านไปเลย นักเรียนจะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกหรือผิดยังไงนะคะ เพราะนั้นก็อย่าโกรธครูเลยเวลาครูบ่นครูบอก ให้นักเรียนเนี่ยมอง ครูเนี่ยให้เป็น คนที่เห็นเอ่อเป็นคนที่หวังดีกับนักเรียนไม่ใช่มองเห็นครูเป็นศัตรูนะนะคะนักเรียน เออครูอยากจะฝากนักเรียนไว้ว่า เออไม่มีครูคนไหนไม่รักนักเรียน แล้วเขาบอกเขาเตือนนี่ก็เพื่อนักเรียนเองนะคะ ค่ะก็ ฝากถึง น้องๆนะคะที่ อยู่ในโรงเรียนในเวลานี้ที่กำลังเป็นคุณครูอยู่ในเวลานี้นะคะ ทั้งคุณครูที่ใกล้เกษียณและน้องใหม่เด็กๆนะคะ คืออยากให้น้องๆดูแล รุ่นพี่ แล้วก็ให้รุ่นพี่ ดูแลน้องในสิ่งที่รุ่นพี่มีประสบการณ์มากกว่า เพราะว่าน้องกับพี่นี่ประสบการณ์เราก็จะมีคนละอย่างน้องๆก็ก็เรียน มาใหม่ๆในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆส่วนพี่ๆก็ ก็จะมีประสบการณ์ในการทำงานใน ในองค์กรนี้ มามากเพราะนั้น คนสองกลุ่มนี้ก็ ต้องดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่ากำลังใจนี่สำคัญมาก เรา จะได้ไม่ย่อท้อ ดูแลกันไปนะคะเพื่อ โรงเรียนนี้จะได้เติบโตขึ้นแล้วก็ พัฒนาขึ้นไปสู่ที่ในจุดที่มันสูงขึ้นและสูงขึ้น เพื่อให้ เด็กๆของเราได้รับการพัฒนาอย่างเต็ม เต็มกำลังเต็มความสามารถ นะคะ ก็เชื่อมั่นว่าคุณครูทุกคน เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำพาโรงเรียนนี้ไปได้เป็นอย่างดีนะคะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศัก ศรี
ช่วงเวลาสองปีที่ผมได้มีโอกาสร่วมงานกับป้าชวนคิด คุณครูชวนคิดทิศกระโทก ต้องขอขอบคุณประสบการณ์ดีๆที่คุณป้ามอบให้ ป้าคือนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตัวจริง ป้าใส่ใจเรื่องต้นไม้เรื่องความสะอาด และต้องขอขอบคุณป้าที่เสียสละทุ่มเท อุทิศตน เพื่อสร้างลูกศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าให้ถึงฝั่งฝัน และขอบคุณป้าที่อุทิศแรงกาย แรงทรัพย์ แรงใจในการพัฒนาโรงเรียน เนื่องในโอกาสที่ป้าจะเกษียณอายุราชการ และเดินทางเข้าสู่ถนนสายที่ หกสิบเอ็ด ผมขอให้ป้ามีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง ได้พักผ่อนกับคนที่รัก มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ว่างๆกลับมาเยี่ยมโรงเรียนบ้างนะครับป้า ด้วยรักและคิดถึง
ในโอกาสงานเกษียณของป้าชวนคิดจิกโทกหรือป้าใหญ่ของพวกเรานะครับ ชาวนปวนะครับ จากที่เคยร่วมงานกับป้าใหญ่มานะครับ รู้สึกว่าเป็นครูที่มีจิตวิญญาณความเป็นครูอย่างแท้จริงนะครับป้าใหญ่เป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงานนะครับ ทุ่มเทเสียสละให้กับโรงเรียนนะครับ และเป็นคนที่ตั้งใจสอนนะครับ เพื่อจะถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับ ป้าใหญ่เนี่ยเป็นเหมือนคนที่มีไฟตลอดเวลาอายุการทำงานของท่านจนถึง หกสิบ ปีจนถึงวันเกษียณนะครับ อันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีกับให้กับน้องๆนะครับที่ที่รับราชการครูนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็ขอให้ป้าใหญ่นะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ ก็รักและเคารพป้าใหญ่เสมอนะครับ ขอบคุณครับ
เนื่องในโอกาสที่บุคลากรผู้ทรงคุณค่าของโรงเรียนหนองบุญนาคประสงค์วิทยา คุณครูชวนคิดทิกโทก หรือป้าใหญ่ของเรา จะเกษียณอายุราชการ ในปีการศึกษานี้ ซึ่งเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในนามกลุ่มงานวิชาการ ต้องขอขอบคุณคุณครูชวนคิด ทิกโทก ที่ได้อุทิศตนเพื่อการปฏิบัติราชการในช่วงที่ผ่านมาอย่างเต็มความรู้เต็มความสามารถ ส่งผลให้นักเรียน และโรงเรียนได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ในโอกาสนี้ขอพรคุณพระศรีรัตนตรัย และพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่คุณครูชวนคิดนับถือ จงดลบันดาลให้คุณครูชวนคิด ทิดกระโทก จงมีสุขภาพร่างกาย พลานามัยแข็งแรง และมีความสุข ในช่วง วัยหลังเกษียณนี้ตลอดไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอภิญญามนัทพรหมผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการโรงเรียนหนองบุญมากประสงค์วิทยา เนื่องในโอกาสที่คุณครูชวนคิดทิดกระโทกนะคะ ได้เดินทางมาจนถึงเส้นทางสายที่ หกสิบเอ็ด วันเกษียณอายุราชการในปีนี้นะคะ เป็นผู้ที่ร่วมสร้างไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงเรียนนะคะ เริ่มต้นสร้างโรงเรียน การพัฒนา นักเรียนให้มีคุณภาพสูงยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถนำองค์ความรู้ที่คุณครูได้สั่งสอนมาไปต่อยอดการประกอบอาชีพได้นะคะ ในโอกาสที่ถึงวาระการเกษียณงานเกษียณของคุณครูชวนคิดทิดกระโทกนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณครูชวนคิดทิดกระโทกและครอบครัวเคารพนับถือ จงบันดาลให้คุณครูชวนคิดและครอบครัวจงประสบแต่ความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนงนุช ดวดกระโทกนะคะ เป็นผู้ช่วยฝ่ายบริหารงบประมาณนะคะ ในโอกาสที่คุณครูชวนคิดทิดกระโทกนะคะ จากเกษียณอายุราชการนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเรียกว่าป้าใหญ่แล้วกันนะคะ ตลอดระยะเวลาที่รู้จักกับป้าใหญ่มาก็ประมาณ สิบห้า ปีนะคะ ตั้งแต่ ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็ มีความสนิทสนมคุ้นเคยกับป้าใหญ่พอสมควรนะคะ เพราะว่า บ้านเราก็อยู่ไม่ห่างกันมากนะคะ ช่วงแรกๆก็อาศัยเดินทางไปกลับ นะคะ ไปกลับบ้านเนี่ยกับป้าใหญ่นะคะ ทีนี้จากการที่รู้จักกันมาเนี่ยภายนอกป้าใหญ่อาจจะดูเป็นคนดุนะคะ พูดจาเสียงดังโผงผางนะคะ แต่จริงๆแล้วป้าใหญ่เป็นคนที่ใจดีนะคะ ใจดีกับน้องๆนะคะ คอยสอนน้องในการทำงาน การใช้ชีวิตนะคะ ซึ่งป้าใหญ่เป็นตัวอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ เอ่อ ใช้ชีวิตแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะ แกชอบทำเกษตรนะคะ ทำ ทุกๆอย่างปลูกผักกินเองนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆนะคะ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนในการใช้ชีวิตด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่ง เอ่อ ป้าใหญ่ก็คอยสอนเสมอว่า ใช้ชีวิตให้เรียบง่ายนะคะ อย่าเครียดกับการทำงานกับการใช้ชีวิตมากเกินไปนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ และในโอกาสที่ป้าใหญ่นะคะจะเกษียณอายุราชการนะคะ ก็ ขอให้ป้าใหญ่มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขกับการทำงานนะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตหลังเกษียณนะคะ ก็ ด้วยรักและเคารพเสมอค่ะ
ครับ สวัสดีครับป้าใหญ่ จริงๆแล้วแอบชอบป้าใหญ่มานานแล้ว เพราะว่าป้าใหญ่เป็นบุคคลที่ เรียนรู้ตลอดเวลา ไม่ว่าเรื่องใดที่ถนัดไม่ถนัด อย่างเช่นเทคโนโลยีป้าใหญ่ก็จะพยายามเรียนรู้และทำให้มัน ประสบความสำเร็จจนได้ เป็นตัวอย่างในการเรียนรู้ตลอด แล้วก็ที่สำคัญป้าใหญ่ยังเป็น บุคคลที่น้องๆเคารพและก็รัก ทุกคนเลยนะครับ ใน โอกาสวันเกษียณนี้ขอให้ป้าใหญ่มีความสุขและที่สำคัญที่สุด ขอให้สุขภาพป้าใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์ครับ มีความสุขใน วันหลังเกษียณครับป้าใหญ่ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมก็อาจารย์ปรีชานะครับหัวหน้ากลุ่มสาระสุขศึกษาพละศึกษานะครับ ก็ ยินดีกับป้าใหญ่นะครับที่ร่วมบุกเบิกด้วยกันมาตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนหนองนาคปฐมวิทยา กว่าสามสิบกว่าปีนะครับที่ได้ทำงานร่วมกันก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์ปะปนกันไปตลอดระยะเวลาการทำงาน นะครับสำหรับป้าใหญ่ของเรานะครับก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่มีความสามารถมีความรู้นะครับ ที่ได้ให้ กับนักเรียน นะครับให้ประสบผลสำเร็จในด้านหน้าที่การงานการประกอบอาชีพต่างๆก็ดีนะครับก็ถือว่าเป็น ปูชนีปูชนียบุคคลที่ดีคนหนึ่งของหนองนาคประสงค์วิทยานะครับและโอกาสที่ท่านได้ถึงเวลาได้เวลาพักผ่อนแล้วนะครับก็ขอให้ท่านมีความสุขนะครับ ประสบผลสำเร็จ ในชีวิตครอบครัวและได้อยู่อย่างกับครอบครัวอย่างมีความสุขตลอดไปครับ
สวัสดีค่ะนลินรัตน์สันติวรวัฒน์นะคะ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพสำหรับความรู้สึกที่อยากจะฝากถึง คุณครูชวนคิดทิศกระโทกหรือว่าที่พวกเราเรียก ป้าใหญ่นะคะก็คือ ในโอกาสที่ป้าใหญ่ก็จะได้พักผ่อนนะจากการทำงานที่ ยาวนานมา สู่ถนนสายที่หกสิบเอ็ดก็ขอให้ป้าใหญ่ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพแล้วก็มีความสุขทุกๆวันก็รักและคิดถึงเสมอค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ยินดีกับครูชวนคิดที่ได้เกษียณอายุราชการ และขอขอบคุณคุณครูที่ช่วยสั่งสอน พวกผมในทุกๆด้าน ก็รู้สึกขอบคุณและประทับใจมากครับ
หลังจากนี้ขอให้แม่ครูชวนคิดใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง และขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจให้กับแม่ชวนคิดทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธันวรัตน์เที่ยงกระโทกนะคะ ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งค่ะ วันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับเกียรตินะคะ จากคุณครูให้มาเป็นตัวแทน กล่าวความในใจถึงคุณครูชวนคิดนะคะ เนื่องใน อำลาเกษียณนะคะ ก็ อยากขอขอบคุณคุณครูนะคะที่ช่วยอบรมสั่งสอนพวกเรานะคะ มาเป็นอย่างดีให้พวกเราเป็นคนดีนะคะ คุณครูก็ใจดีค่ะ แล้วก็พาพวกเราทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกเห็ดปลูกต้นไม้หรือว่า จะทำการประดิษฐ์อะไรต่างๆนะคะ ก็มีคุณครูคอยช่วยนะคะ คอยสนับสนุนแล้วก็ คอยกล่าวให้กำลังใจหนูมาตลอดนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่คุณครูดูแลเด็กๆทุกคนมาเป็นอย่างดีนะคะค่ะสุดท้ายนี้นะคะ พวกเราก็ขอให้คุณครูชวนคิดนะคะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ หลังเกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม้งานหนักเหน็ดเหนื่อยไม่เคยบ่น สู้อดทนส่งเสริมศิษย์พิชิตฝัน สู้อุตสาห์สั่งสอนศิษย์ทุกวี่วัน จิตมุ่งมั่นอบรมจริยา หวังเห็นศิษย์ก้าวหน้าในชีวิต โดยอุทิศแรงกายให้สมค่า คำว่าครูผู้ใช้ซึ่งปัญญา แก้ปัญหานานนับประการ เมตตาปราณีเป็นที่ตั้ง คอยเหนี่ยวรั้งศิษย์รักทุกสถาน คอยชี้แนะช่วยเหลือและเจือจาน ศิษย์จึงผ่านอุปสรรคทุกสิ่งไป แม้งานหนักอย่างไรไม่เคยท้อ เพียงแต่ขอศิษย์รักที่เติบใหญ่ มีวิชาความรู้ตลอดไป เพื่อไว้ใช้เลี้ยงชีพสำหรับตน มาวันนี้ หกสิบ ปีที่ครูสร้าง การเดินทางถึงจุดหมายประสบผล ถึงกำหนดครบเกษียณชื่นกมล ขอฝากชนเดินตามอย่างแนวทางครู ความรักความผูกพันไม่มีวันเกษียณ